สวัสดีครับ วันนี้พามาตกปลาทะเลนะครับกับ JOJO Thailand ครับผม มาที่กลางอ่าวไทยนะครับ ตอนแรกเราก็เซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อสำหรับตกปลากองครับล่อนๆทรงแบบนี้นะครับ ตกพวกปลาตามกองปะการังเทียมครับ หรือกองหินนะครับ target เราจะเป็นพวกปลาเก๋า อังเกยนะครับ วิธีการ jig นะครับ ก็คือหย่อนให้สายลงถึงพื้นนะครับ ดูจากที่วิดีโอได้เลยนะครับ น้ำประมาณ 20 เมตรครับ แล้วก็ jig ขึ้นมา 3-4 ทีครับ 2-3 ทีก็พอครับ เน้นติดพื้นนะครับ เพราะว่า target เราเป็นปลาที่หากินที่หน้าดินนะครับ เนี่ยครับ jig มาไม่ต้องสูงครับผม ถ้ามีตัวก็จะกัดนะครับ พอเราไล่อยู่ที่ระดับหน้าดินนะครับ เนี่ยครับ ผลงานก็มีเป็นไอ้ปลาเก๋าตัวเล็กหน่อยนะครับ แน่นอนครับ ของชัวร์ครับปลาหน้าดิน อันนี้ก็เป็นเก๋าไซส์ตึงๆหน่อยครับ
เก๋า
ไซส์กำลังสวยครับ ไซส์ดี เหมาะแก่การนำมาทำอาหารกินนะครับ ไซส์นี้
ไม่ใหญ่ครับ
ไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่อยากให้หลุดนะครับ
ช้อนไหมช้อน
เอาสวิงช้อนดีกว่าครับ
ขอตะวิ่งครับ
เพราะว่าเคยครับยกขึ้นมาบางทีมันดิ้นพอดีครับ แล้วก็
ครับ
หลุดลงทะเลไปเลยครับ
ครึ่งโล ได้ไหม หัวใหญ่
วันนี้มากับไตตีพันท้ายนะครับ นี่ครับดูไซส์ปลาเก๋ากำลังสวยเลยครับตัวนี้ คลื่นนิดนึงนะครับเช้าๆนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเกมต่อมาอีกลักษณะที่ผมจะใช้ในการตกนะครับ ก็เป็นการ speed jigging ครับ คือกรณีที่ไต่บอกมาครับว่าปลาอยู่กลางน้ำครับ เราก็จะหย่อนสายลงไปถึงพื้นนะครับ แล้วก็สมมุติน้ำ 20 เมตรเนี่ยครับ เราก็จะสับขึ้นมาเร็วๆครับ ผมก็ กะเอาจากรอบของรอกนะครับ อย่างผมรอบ 7.4 ครับ รอบหนึ่งมันประมาณ 90% ผมก็สับมาประมาณ
โรยลงอ่ะ
10-12 ทีครับ ก็กะว่ามันขึ้นมากลางน้ำหรือเลยระยะที่ปลาอยู่ครับ คือกะให้เหยื่อเจอปลานั่นแหละครับ ก็เหมือนกอเก็บขึ้นมาเร็วๆครับ สับสับสับขึ้นมาเร็วๆเงี้ยครับ แล้วก็หย่อนลงไปใหม่ครับ ที่หย่อนไปถึงพื้นก็คือหวังผลเผื่อปลาที่อยู่ติดพื้นมันจะตามขึ้นมากัดด้วยนะครับ อย่างเช่นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยครับ โดนครับ ลากเบรกออกด้วยนะครับ ตัวนี้ ตอนแรก
น่า
เห็นวิ่งอย่างนี้ผมคิดว่าอินทรีครับ
จะอินทรีครับ
เห็นมันวิ่งออกริ้วๆๆครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับตัวนี้
มีสลิงป่ะ
ไม่มีครับ ชิบหายแล้ว
ดีแน่เลยเออนั่นเนี่ย
โอ้ไม่ใช่โฉมนี่ว่าเกี่ยวข้างด้วย
สรุปว่าเป็นปลาโฉมงามนะครับ
โอ้เราก็นึกว่าอินทรีวิ่ง
ก็เกี่ยวข้างด้วยครับทำให้มันวิ่งออกเร็วผิดปกตินะครับ
อู้ อยู่ครับ
เกี่ยวหัวไง
อันนี้เรา ขอน่าจะไม่คมครับเดี๋ยวคว้าหางดีกว่าครับ
เกี่ยวยากจัดแม่ง ระวังสะบัด
นี่นะครับปลาโฉมงามขึ้นมาแล้ว
ตัวเบ็ด
ต่อมาเป็นอีกเกมนึงครับ เมื่อเราเมื่อยมือจากการจิกนะครับ
โดดแล้ว โหโดด
ผมก็จะพกคัน micro jig มาด้วยครับ กองนี้เป็นพวกปลาสละครับ ผมก็กะว่ามันชอบโดดชอบเหินอยู่แล้วครับมันไม่น่าจะมุดกองครับ
โอ้โห
ผมเลยเอาชุด micro jig มาเล่นนะครับ กะให้มันวิ่งแบบเร้าใจเร้าใจครับ วันนี้เอาคัน StreamWORK The Light Runner นะครับ 792L ครับ นี่โดนแล้วนะครับ แต่ของผมเป็นปลาเล็กครับ
ผมปลาเล็ก
ไม่ใช่สละครับ
ผมปลาเหยื่อ
คนอื่นเขาได้สละกันนะครับ ของผมได้ปลาเหยื่อ ละครับ ต่อมาเป็นอีกปลาชนิดหนึ่งครับ ที่มือจิกมักจะรู้จักกันดีนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือปลาซากครับ ส่วนมากจะรู้จักกันใน ชื่อปลาน้ำดอกไม้นะครับ ถ้าปลาเป็นปลาตลาดนะครับ เจ้าปลาตัวนี้ครับ มันมักจะขโมยเหยื่อเราครับ ถ้าเราไม่ใส่สลิงนะครับ จิกจิกอยู่มักจะพบกับอาการ สายหย่อนฉับพลันครับ นั่นก็คือมันงับแล้วโดน shock lead ขาดไปแล้วนะครับ เอาไปทั้งดุ้นเลยนะครับ เหลือมาแต่ shock lead ให้เราครับ แต่เป็นปลาที่จัดว่าเนื้อกินอร่อยนะครับ เราก็ตกสนุกสนุกได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
นี่ครับได้มาแล้วครับ นี่ก็ปลาฟันคมอีกชนิดนึงครับ อันนี้ผู้ตกคือพี่กิ๊กนะครับ โดนปลานี้เข้าแล้วครับ ปลาอินทรีนะครับ
ระวังกันอินทรีแน่นอน เนื้อกระสากใหญ่
เป็นปลาเนื้อดีที่เราหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้กันนะครับ สู้เบ็ดก็วิ่ง speed เร็วๆครับ สนุกครับ ตัวนี้ปลาอินทรีนะครับ
สวยงาม
ขึ้นมาแล้วครับ สวยงามครับ หลังจากนั้นครับ ระหว่างเราตกปลาอยู่ครับ เราก็เจอกับเจ้านี่ครับ วาฬบูด้านะครับ น่าจะมากัน2แม่ลูกครับผม อยู่ไม่ไกลจากเรือมากนะครับ แต่กล้องโทรศัพท์ผมก็เก็บภาพไว้ได้ประมาณนี้นะครับ ลองไปชมกันครับเพลินๆครับ บริเวณที่ขึ้นก็คิดว่าน่าจะเป็น บริเวณที่ ทัวร์ที่มาชมวาฬบูด้าน่าจะพามาที่นี่กันแหละครับ แต่ผมอยู่กลางทะเลกลางอ่าวไทยนี่มองขอบมองอะไรไม่เห็นเลยครับ มีแต่น้ำทะเลทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับเห็นภูเขาไกลๆครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนของประเทศเหมือนกันครับ เราก็ชม วาฬบูด้าไปเพลินๆครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับครับ ส่วนปลารวมที่ได้ก็เดี๋ยวไปชมที่ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ลาไปด้วยวาฬบูด้านะครับผม สวัสดีครับ